สวัสดีครับ เต่าไงอีกแล้วครับ เอื้อพลิกตัวได้แล้ว มา ขุนเขาขึ้นฝั่งกัน มาครับ มาครับ ก็จะมาทางที่วิเคราะห์นะครับคิดว่านะ ครับ มาแล้ว ผมตัวใหญ่ไหมครับ มาอีกหนึ่งตัว ขุนทอง โอเค ส่วนน้ำเขียวๆก็จะเป็นน้ำอึเขานะครับ สนิมขึ้นแล้ว <coughs> นี่ครับ ก็จะมีผักอะไรนะสลัดผักบุ้งแล้วก็ใบหม่อนแล้วก็ผักบุ้ง ซอยนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นอาหารเม็ด ครับอาหารเม็ด ลุยเลยสงสัยจะกินละ เดี๋ยววันนี้เราไปก่อนนะครับบ๊ายบาย